เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับหลายท่านเข้ามา ทักทายพูดคุยกันส่งเหรียญมาจำหน่ายให้กับครูโด่งนะครับมีการซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายนะครับเพราะว่า บางครั้งเป็นเหรียญที่เราไม่ได้ประกาศรับซื้อหรือว่าบางที ราคาสูงมากเกินความเป็นจริงนะครับครูโด่งก็ปฏิเสธไปอยากให้ทำความเข้าใจเนาะ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง อีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับครูโด่งบอกได้เลยเหรียญนี้ใครมี แล้วเผลอใช้ไปแล้วนะครับใช้คำว่า โอ้โหจะเสียใจร้องไห้ยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้มีราคามูลค่าสูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะครับนำเหรียญนี้เข้ามาพูดมาคุย มีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อไปแล้วด้วยเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงจะเป็นเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับโดยเฉพาะเหรียญนี้จะเป็น เหรียญปีพุทธศักราช 2551 เหรียญปี 2551 โอ้จำนวนการผลิตหลายร้อยหลายพันล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวมาดูข้อมูลคร่าวๆนะ เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 จะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นเหรียญเนี่ยอันนี้เหรียญรุ่นแรกนะครับก็เป็นพระเศียรเล็ก แล้วมาอีกเหรียญรุ่นหนึ่งก็คือพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับนี่ เหรียญ รุ่นเล็ก เนี่ยพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยเหรียญพระเศียรเล็กก็คือเหรียญนี้ นี่ครับผมผลิตมา ตั้งแต่ปี 2529 จนมาสิ้นสุดปี 2551 แล้วหลังจากปี 2551 นะครับมาเปลี่ยนรุ่นนะครับภายในปี 2552 มีการเปลี่ยนรุ่นนะครับก็คือนี้เพื่อลดต้นทุนนะอันนี้ก็จะมี เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับส่วนอันนี้ แม่เหล็กจะดูดติดนะครับเพราะว่าเป็นไส้เหล็กนะครับชุบทองแดง เพื่อลดต้นทุนนะครับเข้าใจนะเห็นไหมปี 51 เป็นเหรียญรุ่นเก่าปี 52 เป็นเหรียญรุ่นใหม่ ทีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องครับดูข้อมูลนะปี 2551 ด้านหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับผมแต่มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญปี 2551 ที่เป็นพระเศียรใหญ่ นึกออกไหมครับนึกออกไหม นี่นะอีกครั้งนะมีการค้นพบค้นเจอเหรียญปี 2551 ที่เป็นพระเศียรใหญ่ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับปี 51 จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยดูความแตกต่างนะพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ ปี 51 มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่ร้านใหญ่ๆตอนนี้นะครับประกาศรับซื้ออยู่ที่ 5,000 บาท ตอนนี้ครูโด่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ใครมีเหรียญปี 2551 พลิกด้านหัว มาดูเลยนะครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ ราคา เล่นกันนี่ ตอนนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อสูงถึง 5,000 บาทนะครับแต่ว่ามีวิธีการตรวจสอบเนาะ มีวิธีการตรวจสอบนะครับ ถ้าปี 51 และเป็นพระเศียรใหญ่ นี่ครับผม เห็นไหมข้อแตกต่าง เห็นไหมครับนี่ข้อแตกต่าง นี่ แม่เหล็กเราก็ดูดดีซะเหลือเกิน แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดด้วยนะครับแม่เหล็กต้องดูดไม่ติดด้วย เหรียญนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ ผลิตใส่บล็อกผิดนะครับก็คือใส่บล็อกด้านหัวผิด ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ละร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับครูโด่งเห็นเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็เลยนำข้อมูลนี้เข้ามาอีกครั้งนะครับเหรียญปี 2551 ด้านหัวต้องเป็นพระเศียรใหญ่แต่พวกช่างกึงนะครับไปกึงเหรียญนี้มาประกบเหรียญนี้มาอย่านะครับเราดูออกคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.